献给旅行者三百六十五日สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม กวีนิพนธ์เหวยอิงอู่คัดสรร ส่งให้หยวนเจ้าชูในยามแรกออกจากท่าเรือหยางจื่อ อำลาจากสหายเราใจเศร้าหมอง เรือลอยล่องกลางวารีหมอกควันหนา ยามเรือมุ่งกลับลั่วหยางนครา เสียงระฆังแว่วมากว่างหลิงไพร บัดนี้เราจำต้องมาจากลา มิรู้ว่าวันใดได้พบใหม่ เรื่องในโลกเหมือนแล่นเรือกลางคลื่นไป จะหยุดลงได้อย่างไรไม่รู้เลย ส่งให้เชี่ยวหยวนไหวในคืนฤดูใบไม้ร่วง ฤดูสารทคิดถึงท่านยามราตรี เดินเล่นพลางขับกวีเย็นสบาย ภูเขาว่างลูกสนร่วงหล่นเรียงราย ท่านคงคล้ายข้านี้ยังมินอน ส่งให้นักพรตในเขาเฉวนเจียว วันนี้ในจวนข้าหนาวเย็นนัก นึกถึงแขกที่พำนักในภูผา คงเก็บฟืนอยู่ปลายสายธารา พอกลับมาต้มหินขาวประทังกาย อยากจะหิ้วสุราเอาไปให้ เพื่อปลอบใจกลางลมฝนให้หนาวหาย ใบไม้ร่วงทั่วภูเขาเต็มกระจาย หาร่องรอยท่านได้ที่ใดกัน ส่งให้หลี่ตันกับหยวนซี ปีกลายภพแล้วลาร้างกลางดอกไม้ มาวันนี้บานเฉิดฉายอีกพรรษา เรื่องในโลกยากคาดการแต่ไรมา เศร้าโศกาโศกวสันต์นอนเดียวดาย กายป่วยไข้ใจคิดถึงถิ่นบ้านนา ไอเบี้ยหวัดด้วยประชามาหนีหาย ได้ยินว่าท่านคิดจักมาเยี่ยมกราย ข้าขึ้นหอมองเดือนหงายหลายครั้งครา